สวัสดีครับ พบกับผมช่อง Easy Teach Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มโปรแกรมลงใน Startup Windows ให้เปิดทันทีเมื่อเราเปิดเครื่องนะครับผม ก็คือเมื่อเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เราต้องการให้มันเปิดโปรแกรมนั้นๆ โดยอัตโนมัติ เราจะทำยังไงนะครับผมอย่างเช่นเราต้องการใช้ Google Chrome ทุกครั้งเมื่อเปิดเครื่องใช้ก่อนใครเลย หรือใช้อีเมล เราก็สามารถทำให้มันเปิดเปิดโปรแกรมนั้นทันทีเมื่อเราเปิดเครื่องนะครับผม วิธีการก็เบื้องต้นเราก็กดปุ่ม Windows บวก R นะครับ มันก็จะมาตรงหน้า Run นะครับผมหรือถ้าใครไม่สะดวกก็กดตรงนี้ พิมพ์ว่า Run ก็ได้นะครับนะครับ พอพิมพ์ว่า Run ปุ๊บ ก็ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า shell colon startup นะครับ หรือ copy ข้อความนี้ไปวางได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในใต้คลิปแล้วกันนะครับผม พอกดมาวางปุ๊บ กดโอเคนะครับ มันก็จะเด้งมาในในหน้านี้นะครับ หน้า Startup ต่อไปเราอยากให้มันเปิดโปรแกรมไหน ตอนเราเปิดเครื่องเราก็ Copy Shortcut ไปวางไว้ได้เลยนะครับ ผมจะ Copy Google Chrome นะครับ มาวางนะครับ มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเราก็กดออกเลยครับ แล้วเราก็ Restart ลองดูนะครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็ได้แล้วครับ ไม่ยาก ถ้าเราอยากให้เอามันออก เราก็ลบก็ได้นะครับ หรือปิด Startup ก็ได้นะครับผม ข้อควรระวังก็มีมีอย่างเดียวครับ เราต้องเลือกเอาแต่โปรแกรมที่เราต้องการใช้ หรือโปรแกรมที่มันจำเป็นจริง ๆ นะครับผม ถ้าเราก๊อปเข้าไปเยอะเกินไปทำ Startup เยอะเกินไป เครื่องเราจะช้านะครับ อันนี้ระวังประมาณนี้ ระวังนิดนึงนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ วิธีการเพิ่ม Startup ให้กับ Windows ตอนเปิดเครื่อง หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ